เริ่มอ่ะสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เด้อพี่น้องสิพามาเฮ็ดอัน
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ลูกมือค่ะ ลูกชาย ชื่ออะไรครับ
อาทิตย์เวียดนามครับ
สิมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเด้อจ้ะ
เรียกบอกไข่ก่อน
มีอุปกรณ์เด้อจ้ะมีอุปกรณ์มีไข่ เด้อจ้ะ
น้ำปลา
มีน้ำปลา น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะยี่ห้อใดก็ได้
ผง
ผงชูรสนี่ผงชูรสนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ
รส
นี่สามอย่างเด้อจ้ะเด้อเฮาก็ตอกไข่เฮาชึบ เอาไข่มาอีก
มา
เอาไข่มา
ผมขอคน ไข่สักสองหน่วย
สองหน่วยค่ะ
สองหน่วยพอเลยครับ
เอาอีกมาอีกหน่วยหนึง
สามหน่วย โอ้ย ไข่ยังละหนู
ไข่สามหน่วยเด้อ นี่
มาคุณสิคุณ
เราก็ต้องคน คนเด้อจ้ะคน คนให้มันแตกให้มันละเอียด ค่ะ คนให้มันแตกเลยเด้อจ้า
มัน
ไข่สามหน่วยเด้อจ้ะเด้อบานนี่อย่าฟ้าว บานนี่
น้ำปลา
เฮาก็เอาน้ำปลาใส่เด้อจ้ะ สามช้อนหนึ่ง
สองสาม
สอง สามเอาแถมอีกน้อยหนึ่ง ต่อไปผงชูรส
ใส่จักสาม
ผงชูรสผงชูรสนะจ๊ะก็สามเหมือนกัน เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละนี่พืช เด้อเติบโตดีกะนี่ละ แถมอีกน้อยนึง ปิดไว้ปิดไว้ เอากะคนตีตีให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง มือใหม่มือใหม่หัดเฮ็ด เอาน้ำจากน้ำคลองเลยแต่เด้อน้ำคลอง ถ้าไผมีหัวเชื้อแล้ว ถ้าไผมีหัวเชื้อแล้ว ก็จะเฮ็ดสำบายแน่เด้อจ้ะเด้อ ไผมีหัวเชื้อแล้วเด้อขอใส่มือแน่
ผม
เดี๋ยว
ขอคุณ
คนคนตีค่ะตี ตีให้มันเข้ากันให้มันเข้ากันเลยเด้อ นี่ใส่เข้ากับเอาค่ะบีบี ขยำขยำเลยจ้ะขยำขยำ ขยำขยำให้เข้ากัน เปลือกไข่เปลือกไข่มีคุณประโยชน์เด้อแคลเซียม เฮ็ดให้พืชแข็งแรง ต้านทานโรคเด้อพี่น้อง ไผบ่เคยเฮ็ดไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ดีอีหลี การันตี มึงเข้ากันและบ่
พี่น้องพี่น้องตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันค่ะนี่ยกมาพี่ค่ะ มันจังสิอัน
เอาของเก็บก่อนบ่
เอาไปดีละ นี่พี่น้องเด้อ ตีเข้ากันเด้อจ้ะให้มัน ละลายเข้ากันเบิด เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมขวดก็เด้อจ้ะเดี๋ยวจังพอกันไหมจ้า